ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เดินเครื่องอีกระลอก แมนยูหวนทาบโทมัสทูเคิลคุมทัพ หลังปราชัยให้กับหงแดงชนิดสู้กันไม่ได้ร้านภูเมืองผู้ดียกให้เทนฮากขยับเป็นเต็งหนึ่ง ที่จะโดนไล่ออกเป็นคนแรกของกุนซือในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ขณะที่เต็งจ๋านายใหญ่ผีแดงคนใหม่มีทั้งรุดฟานนิสเตอรอย สตาฟของเทนฮากและแกเรธ เซาเกตอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษ จากการกำหนดอัตราต่อรองของบ่อนเจ้าต่างๆกระทั่งล่าสุดเมื่อ 3 กันยายนเดอะมิเรอร์เผยว่าแมนยูไนเต็ดจะกลับไปจีบทูเคิลอดีตกุนซือทีมไบเยิร์นมิวนิกอีกครั้ง หากสุดท้ายแล้วพวกเขาตัดสินใจอับเปหิกุนซือสกินเฮด ก่อนหน้านี้เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมผีแดงเคยบินไปทาบทามทูเคิลซึ่งเคยคุมทีมเชลซีที่โมนาโกมาแล้ว แต่กุนซือชาวเมืองเบียร์ตอบปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าต้องการเว้นวรรค1 ปีหลังอำลาเสือใต้สำหรับเซาเกตซึ่งถูกลือกับแมนเต็ดเช่นกันสุดท้ายแล้วทีมดังของพรีเมียร์ลีกตัดสินใจมองข้ามเนื่องจากเขาติดพันการคุมทีมสิงโตคำรามทำศึกยูโร 2024 จนทำให้เซอร์แรดคลิฟเลือกต่อสัญญากับเทนฮากอีก1 ปี โดยเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวเผยว่าเซาเกตตอบรับร่วมงานกับยูฟ่าในฐานะผู้สังเกตการด้านเทคนิค อดีตโค้ชแมนยูไนเต็ดแสดงความคิดเห็นว่ามัตไทเดลิกจะประสบความสำเร็จกับสโมสร หลังย้ายมาด้วยค่าตัว 38.5 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ กองหลังชาวดัตช์ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมายังผีแดงพร้อมกับนุแซมาซาอุยด้วยค่าตัวรวมกันราว 60 ล้านปอนด์ เดลิกลงเล่นให้กับยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกครบทั้ง 3 นัด และได้ลงตัวจริงครั้งแรกในเกมแพ้ลิเวอร์พูล 0-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แม้ฟอร์มของเขาจะไม่น่าประทับใจในการลงตัวจริงนัดแรก แต่ก็ยังมีความคาดหวังสูงสำหรับดาวเตะวัย 25 ปี และอดีตโค้ชยูไนเต็ดก็ยืนยันว่านักเตะจะทำผลงานได้ดีกับสโมสรแน่นอน เรเน่ มิลเลนสตีนอดีตโค้ชผีแดงซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันกล่าวถึงธรรมชาติของเดลิกและเปรียบเทียบเขากับดอนนี่ฟานเดเบกนักเตะที่ล้มเหลวกับยูไนเต็ด มิลเลนสตีนให้สัมภาษณ์กับเดอะซันว่ามัตไทไม่ได้เหมือนกันเลยสักนิด คนละตำแหน่งคนละบุคลิก ตอนที่มัตไทมาอยู่กับอาแจ็คเขายังเด็กและพวกเขาก็แต่งตั้งให้เขาเป็นกัปตันทีมอย่างรวดเร็ว เขามีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวรับ เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมีพลังไม่กลัวที่จะไปข้างหน้า ผมเป็นแฟนตัวยงของมัตไทเดลิกมาโดยตลอด และผมไม่แปลกใจเลยที่สโมสรใหญ่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ยูเวนตุสก็ทำแบบนั้น แต่หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สุดที่เขาพาอาชีพตัวเองไปยังบาเยิร์นมิวนิก ผมคิดว่าเขาพร้อมสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วเพราะรูปร่างของเขา และเขาก็เป็นผู้เล่นหนุ่มที่มีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีก มันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับการพัฒนาเกมที่กำลังจะมาถึงว่าเทนฮากจะจับคู่เดลิกและลิซานโดร มาร์ติเนซหรือไม่ ซึ่งนั่นหมายความว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะต้องพลาดลงสนามอีกครั้ง โอเว่น ฮากรีฟ อดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์แผนการเล่นของเอริค เทน ฮากในเกมแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูลว่าให้แบ็คทั้งสองข้างยืนสูงเกินไป เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดลุยดิอาซทำคนเดียว 2 ประตูบวกกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีก 1 ลูกให้หงแดงเอาชนะชนิดสะใจแฟนบอล ในขณะที่ทางฮากรีฟตำหนิการวางแผนของเทนฮากที่ให้แบ็คเล่นสูงทำให้จังหวะเสียประตูคู่แข่งได้เล่นง่ายเกินไป ประตูแรกเป็นการส่งบอลที่แย่ของกาเซมิโร่และเขาก็สมควรถูกวิจารณ์แต่ว่าฟูลแบ็กไม่ควรไปยืนแบบนั้นในการเจอกับลิเวอร์พูล ฮากรีฟกล่าวกับทางเคลลี่แอนด์ไรตี้โชว์ พวกเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่บ้ามากมันอยู่สูงเกินไปโอเคมันเป็นบอลที่แย่ฟูลแบ็กทั้งสองคนอยู่ที่ไหนในการเจอกับลิเวอร์พูลบ้าไปแล้วนั่นมันขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมมัสซาอุยควรจะอยู่ที่เสาไกลแต่ดิอาร์ตกลับได้หม่งโล่งๆแต่อีกครั้งนะมันขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมเพราะเขาบอกว่าเมื่อเราได้บอลนายต้องเล่นสูงคุณจะเล่นสูงได้ก็ต่อเมื่อคุณครองบอลได้ดีเท่านั้น แกรมซูเนสเชื่อว่าค็อบบี้ ไมนูกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ดีพอกับการก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในแดนกลางของสโมสร ไมนูได้รับโอกาสลงสนามเมื่อฤดูกาลที่แล้วและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจและกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมในช่วงครึ่งซีซั่นหลังพร้อมกับก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลยูโร 2024 อีกด้วย อย่างไรก็ตามในซีซั่นนี้ฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูวัย 19 ปียังไม่มีอะไรโดดเด่นหลังเป็นตัวจริงทั้ง 3 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกซึ่งทางซูเนสมองว่าไมนูยังไม่พร้อมที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริงอย่างถาวรให้กับสโมสร ผมต้องพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าผมใจร้ายไมนูอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดีแต่นี่คือแมนยูไนเต็ดผมไม่ได้ต้องการวิจารณ์แมนยูไนเต็ดมันไม่เคยแตกต่างไปจากเดิมเลยซูเนสกล่าวกับทอล์กสปอร์ต แต่เมื่อมีใครสักคนเข้ามาที่แมนยูไนเต็ดในสมัยที่ผมค้าแข้งพวกเขาคือ new จอร์จเบสหรือไม่ก็ new บ๊อบบี้ชาลตันหรือจะ new เดนนิสลอมันคือ FC ฮอลลีวูดพวกเขาเรียกบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมันว่า FC ฮอลลีวูดนั่นคือแมนยูไนเต็ดที่นี่ ถ้าใครสักคนแสดงอะไรออกมาพวกเขาก็จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มซุปเปอร์สตาร์ในทันทีก่อนที่พวกเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีซะอีก เชียเรอร์ขำเทนฮากดาใส่วิเคราะห์โง่เขลาอลันเชียเรอร์อดีตกองหน้าคนดังถึงกับขำหลังจากที่เอริค เทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาดใส่ตัวเองที่วิจารณ์ผลงานของลูกทีมโดยเฉพาะมาคัส แรชฟอร์ด ปีศาจแดงโดนลิเวอร์พูลบุกถล่มยับเยินคารัง0-3จากประตูของลุยดิอาซ2ประตูและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่อหน้าต่อตาเซอร์จิมแรดคลิฟที่เข้ามาชมเกมในสนาม งานนี้บรรดานักวิจารณ์ทั้งหลายไม่พลาดที่จะชำแหละฟอร์มการเล่นของนักเตะยูไนเต็ดโดยเฉพาะเชียเรอร์ที่พูดถึงแรชฟอร์ดในรายการ Match of the Day ซึ่งทางกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ก็สวนกลับแบบไม่ไว้หน้า เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของเทนฮากในพอดแคสต์ The Red Eat Football ทางเชียเรอร์ก็สวนกลับว่าในงานแถลงข่าวเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์และบอกว่ามันโง่เขลาแต่ลองดูฟอร์มการเล่นของพวกเขาสิ ผมเข้าใจนะผมพยายามปกป้องนักเตะของตัวเองเขาไม่เห็นอะไรที่แตกต่างออกไปแต่ผมคิดว่าอันที่จริงแล้วแมนยูไนเต็ดก็รู้อยู่แก่ใจ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมล่ะแน่นอนจากผลงานที่เราได้เห็นพวกเขาโดนถล่มยับเยินมันเหมือนกับชายฉกรรจ์สู้กับเด็กพวกเขาดูแย่มากลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงใครนะโอเล่ชี้กุนซืออ้างแชมป์เป็นเรื่องของอีโก้ไม่แน่ใจว่าต้องการเตือนสติใครหรือไม่ภายหลังโอเลกุน่าโซชาออกมาให้สัมภาษณ์ชี้ว่าการเอาความสำเร็จในการคว้าแชมป์มาอ้างเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการป้องกันตัวของอีโก้ของบรรดาผู้จัดการทีม แมนยูไนเต็ดมีความทรงจำอันเจ็บปวดในช่วงเวลาที่ยากลำบากภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชานายใหญ่คนก่อนซึ่งถูกสโมสรไล่ออกในปี 2021 แต่ถึงแม้กุนซือชาวนอร์เวย์จะดิ้นรนอย่างหนักเพื่อนำความสำเร็จมาสู่สโมสรแต่เขาก็ได้ส่งคำเตือนถึงเทนฮากกุนซือผู้รับไม้ต่อถาวรของเขา เทนฮากตอบโต้คำวิจารณ์ของบรรดาแฟนบอลอย่างโกรธเคืองหลังจากที่ทีมแพ้ให้กับลิเวอร์พูลทั้งก่อนและหลังเกมที่พ่าย 0-3 โดยย้ำเตือนพวกเขาว่าเขาคว้าแชมป์มาได้2รายการนับตั้งแต่ย้ายมาทำงานในปี 2022 และแมนยูไนเต็ดเป็นรองเพียงแค่แมนซิตี้ในการคว้าแชมป์ในช่วงเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตามโซชาเชื่อว่าผู้จัดการทีมที่ใช้ถ้วยรางวัลเป็นกลไกป้องกันเป็นตัวอย่างของอีโก้โดยเสริมว่าถ้วยรางวัลสามารถปกปิดปัญหาเบื้องหลังของสโมสรได้ เขากล่าวว่ามันเป็นเรื่องของอีโก้ของผู้จัดการทีมและสโมสรมากกว่าแบบในที่สุดเราก็ได้แชมป์มาแล้วเราต้องมองเห็นถึงความก้าวหน้าของทีมและหากเราก้าวหน้าและทำผลงานได้ดีพอถ้วยรางวัลก็จะเข้ามาสู่สโมสรอีกครั้งแต่ถ้วยรางวัลไม่ได้หมายความว่าผลงานของเรากลับมาแล้วหากแต่เป็นการค่อยๆพัฒนาและมีความสม่ำเสมอในการอยู่ในอันดับต้นๆของลีกทั้งในและรอบๆลีกของบอลถ้วยจากนั้นก็คือการคว้าแชมป์เพิ่ม บางครั้งการคว้าแชมป์บอลถ้วยอาจปกปิดความจริงที่ว่าคุณยังคงมีปัญหาอยู่ในทีมอยู่บ้าง พีที่ 8 อีกแล้วซูเปอร์คอมทำนายพรีเมียร์ลีกหลังผ่าน 3 นัด ผ่านไป 3 เกมซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำงานอีกครั้งทำนายว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะรวด 3 เกมจะจบด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองสมัยที่ 5 ติดต่อกัน ซิตี้กับลิเวอร์พูลคือ 2 ทีมที่คว้าชัยรวดเก็บไป 9 คะแนนตอนเปิดหัวซีซั่นใหม่ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจเพราะพวกเขาถูกยกเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เชื่อว่าลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะจบด้วยการชูถ้วยแชมป์ลีกเมืองผู้ดีอีกครั้งจากการกวาดไป 92 แต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับ 2 ถึง 9 คะแนน หงแดงของอาร์เนอ สล็อตจะจบอันดับ 3 บนตารางเหมือนปีก่อนได้มา 80 แต้มขณะที่เชลซีจะเบียดมาจบท็อป 4 เฉือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพียง 3 คะแนนเท่านั้น ท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจอกหักอดไปแชมเปี้ยนลีกอีกปีเพราะจบอันดับ 6 ซึ่งมีคะแนนห่างกลุ่มนำพอสมควรตามมาด้วยเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มีแต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 58 แต้ม ลูกทีมของเอริค เทนฮากแพ้ 2 จาก 3 เกมแรกโดยการทำนายเชื่อว่าพวกเขาจะจบด้วยอันดับ 8 บนตารางอีกหนแต่มีแต้มน้อยกว่าเดิม 2 คะแนนมาดูท้ายตารางเลสเตอร์ซิตี้จะรอดตกชั้นแต่น้องใหม่อย่างเซาท์แฮมป์ตันและอิปสวิชทาวน์จะต้องกลับไปเล่นแชมเปี้ยนชิพเช่นเดียวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ดูจะไม่รอดในปีนี้ โรมาโน่เผยเบื้องหลังซานโชตัดสินใจลาแมนยูซบเชลซีแบบยืมตัว ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลคนดังรายงานว่าสาเหตุที่ทำให้เจดอน ซานโชปีกส่วนเกินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษย้ายไปเล่นกับเชลซีด้วยสัญญายืมตัว1ปีนั้นเนื่องจากนักเตะมีความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้ทันก่อนตลาดปิด กูรูเลือดมักกะโรนีกล่าวว่าแมนยูไนเต็ดแค่อยากจะปล่อยตัวซานโชเพราะพวกเขาเข้าใจว่าผู้เล่นมีเป้าหมายเดียวก็คือต้องการย้ายออกไปนี่คือสาเหตุที่พวกเขาต้องรีบหาทางแก้ปัญหานี้ในช่วงท้ายๆของตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมา ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวนักเตะซึ่งเขาต้องการย้ายและเชลซีแสดงความสนใจเข้ามานั่นทำให้นักเตะตัดสินใจได้ในทันทีและเป็นเรื่องจริงที่นักเตะยอมลดเงินเดือนลงสำหรับการย้ายครั้งนี้เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ตัวรุกชาวอังกฤษวัย 24 ปีย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเล่นกับแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2021 ด้วยค่าตัวสูงถึง 73 ล้านปอนด์แต่ทำผลงานได้น่าผิดหวังจากการลงเล่นไปรวมทุกรายการ 83 เกมซัดไปเพียง 12 ประตู สำหรับซานโชซึ่งยังมีสัญญาถึงปี 2026 นั้นถูกส่งกลับไปเล่นที่ดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวในครึ่งหลังของซีซั่นที่แล้วหลังมีปัญหากับเอริค เทนฮากโค้ชแมนยูไนเต็ดก่อนจะถูกปล่อยให้เชลซียืมไปใช้งานอีกครั้งในซีซั่นนี้หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ